แล้วมากระบาท่านในดนได้นอนกับเมื่อแหละก็หลักฮอดคำฮอดเพียงข่อยเมื่อข่อยกับป้าเลยอย่าเออหลักคำหมู่ผใหญ่จักสลึงผู้ใหญ่นะจักสลึงหลักอ่ะช่องบาทโตหลักที่น่าแขนจะคอมันแขนจะคอมันเมื่อนั้นมันอยากเมื่อล้ะเมื่อตะควยว่าอันแก้ออกช้าค่อยว่าอืบัดเมื่อละเมื่อน้ำทองลำทางมันชอบโบเห็นได้การเมื่อกันไปกันมาค่อยว่าที่นั่นบัดนี้ละแก้ออกค่อยร เอาแต่ข so ้อมียนะไรไปปนใส่ทงเชื here. This, here this, this this, this wow ้อเมื่อกี้ทงเชื้อเออมันก็เห็นแล้วแด็กเาะเออบัดมาอีกเถอที่ชองนี่มันมันอยู่ได้ชองคืนแต่มันก็หลักเมื่อมันก็เอาเมื่อเลยเลยเออไปถามมันว่ามันไปเอาคนก็เลยอกยาแล้วยาานเป็นเรื่องเป็นเล่าจะเชื่ออะไรทำสองบาทโยกโมเมนต์นี่โมเมนต์รอยล้านาะพ่อใหญ่โยกมันบาทหนึ่งมันเดีอนเนี่ยมันเจ็ดเจ็ดชิปเลยเด้เจ็ดชิปผมบอกเจ็ดชิพพัน จ็ดสิบพันเจ็ดิบพันลายไปชานิบไปลานอเท่าไรจักเท่าไรแล้วเจ็ดเจ็ดหมื่นบาทขึ้นบรหานละบาทนเจ็ดหมื่บาทเงินบาทนั้นมือเจ็ดหมื่นแต่ข้าวนั่นคยแปไปแต่งนี่อยวนบ้านกังนี่คนชื่อช่องบาทมิเตเจ็ดหมื่นบาทหนึ่งชานเมอนหาขาชื่อช่องบาทอย่าวะไปแจ้มเมียเนี่ยคนได้มาเปลี่ยนเอาคำเงินหานนั้นเพียบบเีย เปลี่ยนเอาเลยเราอันเปลี่ยนเอาช่องเช่นนะเชิญละบาทอืแล้วให้ตื้อพันหนึง่งพันบาทเท่านึงเขาไปตื้อหมอเด็กกันได้ช่องเช่นบันมาแหละใครเมี้ยเช่นหนึง่งคอยกเอาเมียนเช่นหนึ่งอืมยังอยู่เท่าของมือเอาเช่นนั้นบันกันจะเมียนะโอมนนเมื่อแหละผู้นั่นเมื่อแหละค็ยก้าวเอาขึ้นมาอีกเอากระดองนั<อ>่นนั่นมากเงินหนัาานบไได้บดชับเงินชาวลาดเนาะ พอเทาเอาบ่มีคอนำขอหักให้คลิปถ่ายร้านก็เอามาเลยที่พัดน้ำลายเดี๋ยวนี้กำบันได้พัวอยู่ร้านแล้วนั่นน้องคนเดิมเฮือนไม่เทาพอเทาคนนี้เรื่องละลาอยู่คนละ้ยาวว่ามันน่ะมันหมักแน่นอนค่อยทิวาเพียงค่อยขึ้นมาจะย้ายงวงเอาผุขึ้นไปเฮือนมันก็ลงไปเลยเมื่อเลยโลดเมื่อไงแต่คนในบ้านในเมื่อชงมันนะเขาอยู่ที่กุเขาในบ้านในเมื่อชมมันลักสามคนมันมันโทรมาบอกก่อนผู้นั้นผู้นั้นเด้อมาชมก่อน ตนี้มันคุ้จักเนาะคนในบ้านบอกคนว่าผู้นั้นผู้นี่ไปส่งผู้นั้นผู้นี่มาชงคอยเขาลักชามอะก็ชื่อเกิดมันมันเกิดมันก็ไปถือเมือเเลยชื่อกับเขาให้ลูกมันแน่แล้วก็ชื่อจังไรแนวดอกเอาเงินในบ้านอีกขาดรถเมืองน่อมันก็เมือเมือแล้วมันก็แหวกเพื่อนไม่หม่อมนอกพพอใหญ่คำบอยัาอยู่น้ำคือผมบอกดีๆีเลยก็เมื่อดีๆน้ำคือผมเป็นน <V> mm ั hmm. <ah ้นจ <uh ัง hmm. ว่านั่นแล้วคืออีนั่นอยู่ชะมวยในี่อีดินนั่นอีดินนั่นมา มาแล้วย่อยอยู่โบได้มันว่าคอยชี้มืออะไรเนี่อาแะไรคอยกระโทบอกไอ้มันไอ้มันกับตำรวจพันโทผู้ได้อาไอ้บิงยันนี่นั่นน้นองสาวเจ้านีโบอยู่ได้รู้เห็นไหยเอามาชงเราอ่ะ <c oughs> อามาชงเลยคนกระทงนกระดองเจ้าบึงได้มันหลักไปได้เราอ่ะมันหลักไปทั้งอื่นแหละบนโบเห็นมันแหละเจ้าเป็นโทษได้เราอ่ะ oh. โอ้ย่ คนก็รักชาอยู่แล้วอยู่เฮือดดำแล้วคนก็ใช้กระแจายไม่เลยคนโบราณไปใช่แล้วต้องขังเลยเปล่าพ่อใหญ่ขังไม่เลยเลยอ่าต้องเช่ามากพอกับผ้าเมื่อหลวงวันเมื่อเมื่อนอนอยู่อันอันนั้นคืนน้องนอนอยู่อันนอนอยู่เชนอะไรอันอันนั้น่ะเชลวันนอนอยู่บ้านผักอยู่เชลวันคืนนึงที่มาเช่ามากกับคนของคนชามคนเดิมอ่ะ เอาจจ้างเอาโลดกันจ no ักเขาแฉนหนึ okay, oh, no ่งเมื่อชมีสมวยบ้านมันเออมันกับลูกมันนะเมื่อและก็ค่อยกะเืาอบอกลุงขักแน่แล้วเอาเ้อมาหอเลยได้ลุงเลยก็มามอบให้เจ้าเลยใข้ใส่ผอบ้านคนก็ไปว่ากับ่อบ้านอีกผอบ้านเออรับแล้วบ่นแล้วกนขอจะเงินนั้นพีดนั่นแล้วคืนเดบโได้นั้นเงินคาแบ้นกับอันคาคัดคอนกับไดบอดามันตกอยู่ในชามล้านนะอันช่องแนวนั้น แถนนะแถนล้านหนึ่งขาคันขอนั noting, ่นฟองล้านกระป้าเลยแับนี้ไล่แล้วนะผู้ใดเขาเชียรห้าล้านผู้ใดหันเชียร์ละล้านเลยแหละเขาต้องคอยให้แต่ชิพห้าล้านหนึ่งเด้อเจ้าล้านคอยก็เลยยาปะมาเลยขับมาแต่หันนะคอยก็มานอนอยู่เชลวัฒน์หันขึ้นไม่เจ้าปุ๊กกะห่อมาบ้านครับมาได้มือหนึ่งสองมือโทรมา ให้คนไปเอาพี่บ้าคนบ่้านคนพี่บ้าเออให้ไปเอาเพิน่นเอาป้ากันเขาหนีเออป้ากันสองเสมอบมดให้ไปเอาคืนบ่างไหมเออให้เอาคืน,น,นเอาเงินงงนั่นเก่านั่นไป,ไปให้อ้ายเพิ่นนั่นแล้วพุชิมานำอีกบ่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 บอ่ออไปยังอยาลูส่วนป้าเลยคือปามม้าบ<อ>่แม่บ่ชิไปอ,อันคือนิดกน้อยค่อยว่าเนาอยาเลยเท่าคขมือนี่แหละ หมด้โท่มาดอกนีนี่ระวังก้อนหั่นโท่มาเรื่อยอยู่เป็นอะไรลูกพ่นใหญ่หรือเปล่าจ๊ะคนใหญ่โอ้มันแหลนหั่นเลยเดีนี่ข่อยมือได้กมิโซไปนะเห็นโอ้คนปีปลายเลยหั่นแล้วใช่หรือมึงเงยแล้วเนาะพ่นใหญ่เนาะคือว่าจะแวะจะแวะใช่เวลาโท่ไปแม่มันอันนี้ผอมึงผอมึงมันจะว่าผอมึงผอมกอยว่ะยาแล้วไปยายายาจะได้ไปเอาลูกเด้อว่ะคนโบ มีอันชิดธรรมยาๆอืาคือกันกับผู้นึงผู้นั้นผู้ว่าจากมาอยู่น้ำคอยมาอยู่น้ำคอยเย็นี่แหละดูอันเทก่องนั่นอืราะวตะกี้นั่นมาปักเชด้อมาหอดปักเชื้อเลยเจ้าทูแล้ยคอยชุขึ้นไปหาปักเชล้วเลยคอยชิมือน้ำเจ้าเมื่อบังเฮือนบังชันเจ้าชะกอนจักชันเชิอาเมื่อแล้ยคอยชิมาแล้วเจ้ามีโอกาสดีๆแล้วเจ้าจะมาไหวมาเคาะคอยอืว ัเมื่อนานมาพนว่าโทรมาเอ้าลูกคอยมาแต่อันกรุงเทพก่อนได้มันบัตรันมาแค่น้อยคอยชิมเมื่อก่อนในถัดลูกคอยมาบาัดคอยชิมบ่ได้อยู่เฮืองน้ำเจ้าได้ลูกคอยจักโทรชิมโทรเอาพอดีเอาอยะวา,างเช้าเนี่ยบัดวางเช่าเนี่ยบัดเบ้าไม้อีบันมาเด้อมาปากเชนั่นแหละมาวางในเมื่อเจ้าชิมามื่อได้แล้วก็โทรบอกคอยคอยชิออกไปาหาเจ้าอยู่ปากเชพอดี คุน <ừ> ี่นะเดาเอกว่คอันเก่านี่นะนี่แล้วมันนี่นขความมาคยว่าันชิมานล้มือได้นั่นเราคุได้ปะเนี่ยเราอันนี้แล้วชีปลาชื่อคนไทยบอบ่แล้วในคู่นี่นอนขาเรียบแล้ว

บังผูบังภาพมาดูอ๋อสบายดีบ่น้องสบายดีมีบัตรอีกบ้านะมีบัตรมีเบอร์มาให้เนาะมีบัตมาให้แนวลึกลน้องชาแน่เป็นอาถรรพ์นะแนจะพุดจกข่านมหมเตอ้วมีบัตรมีเบอร์มาอีกเนาะ

โอ้โตนี่คนงามได้ป่ะเนี่ยเง่งามอยู่บ่งามหมดแล้วจเปลี่ยนตาเนจะเอาอยู่บ่เลยเป็นตาแล้วโอ้คนแก่ได้ป่ะเนี่ยคนแก่แล้วอายุ่หาที่ป่ายันได้ลูกเรานี่ไปลอยไปลอยลูกเราลูกเราเนี่ยนะเออแม่แล่นนี่เช้าแล้วนี่อืแล้วนั่นตั้งชี้เนื่ออะไรป่ะเนี่ยมัน อันเราเป็นนั่นเมียทหารเออแต่ก่อนหนึ่งัวเราเลยตายโอ้อยู่น้ำลูกเดียวนี่งผัวเราก็นายพันผู้บังคับันกองพันผู้ใดไม่ใช่กองนึ่งอยู่เชกองบ่พ่อในเพื่อนอยู่เชกองวันนี้ละมอนินนั่นกัดพี่น้องกันแหละเอาบ่าเอื้อยคอยกันใช่ไหมเอื้อยใจกันอยู่เชกองนี่แล้วเอาเขาแล้วเอาแล้ว เอเจ้าอันนั้นให้เจ้าเด้อเอาเบือบัดเอาเบือให้เจ้าบักเบือตอนนี้อยู่แันี้เล้วอบเบือนิดแับนี้กรชุ่มให้เลาวแบบที่ตามกันมากนี่แหละสินะในจังหวะเข้าเนี่ยนั่เ็ว่า ว่าว่ามันนั่งหักหม,มันมันชงพ้อความข้ามาเลยๆอยน่ครับบ่าจับจักมันอยู่อืวันนี้เพิ่นว่าว่าขึ้นไปคืนสองคืนเรา